การเจริญสติเนี่ยจุดมุ่งหมายก็เพื่อว่าให้เรามีสติที่พัฒนามากขึ้นเมื่อสติพัฒนามากขึ้นแล้วเนี่ยมันสามารถควบคุมจิตใจเราเนี่ยให้เป็นปกติได้ไม่ให้เป็นทุกข์ให้มีความเป็นปกติของจิตจะว่าเป็นความสุขภายในจิตใจเราก็ได้การจำก็แม่นไม่หลงลืม เพราะเรามีสติชีวิตก็ไม่ผิดพลาดการฝึกสติเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะมีในทุกชีวิตก็ถ้าว่าเรามีปัญหาชีวิตโดยพราะนานจิตใจโรคทางกายอันนี้ก็หน้าที่ของคุณหมอหมอก็รับหน้าที่รักษาไปแต่ถ้าโรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่หายมันจะมีผลในทางจิตใจด้วยเพราะใจเราจะเป็นทุกทันทีเลย เพราะฉะนั้นการฝึกฝนจิตใจเนี่ยคือการฝึกสติเอาไว้เนี่ยมันจะสามารถรับได้กับทุกสถานการณ์แม้ว่าโรคที่เกิดขึ้นทางจิตใจโดยตรงยิ่งค,ความสูญเสียความพัดพลาดความไม่ได้ดังใจสิ่งเหล่านี้ล่ะทำให้ใจเราเป็นทุกข์แต่ถ้าเรามีสติ มีสัมพัญัญญะมีความรู้สึกตัวตั้งสติได้แล้วก็มันจะเกิดปัญญาจะแก้ไขความทุกข์นั้นได้ทุกนั้นก็จะคลายไปวิธีการแก้ปัญหาชีวิตหรือทางอห่งความพ้นทุกข์อย่างนี้นะมันมีหลายทางด้วยกันเวลาเรามีความทุกข์จะเป็นทุกข์กายก็ดีทุกข์ใจก็ดีเรามักจะแก้ไขโดยการ ไปดูหนังไปฟังเพลงหรือไปเพลิดเพลินกับสิ่งภายนอกตัวเราเพื่อเอาสิ่งนั้นเนี่ยมากลบเกลื่อนความทุกข์ภายในจิตใจเราอันนี้ก็เป็นทางเหมือนกันแต่เป็นทางที่ไม่ใช่ทางบางท่านก็อาจจะใช้วิธีการกดข่มบังคับทรมานตนเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางแต่ก็เป็นทางที่ไม่ใช่ทางทางแรกเป็นทางที่มันหย่อนจนเกินไป ก็ยังไม่ใช่ทางดับทุกขทางที่สองคือการบังคับกดข่มทรมานอันนี้ก็เป็นทางที่ไม่ใช่ทางดับทุกขนทางความดับทุกนั้นต้องเป็นทางสายกลางคือการมาเจริญสติปัฏฐานสี่นี่เองอันนี้แหละเป็นทางสายกลางซึ่งเป็นทางตรงการปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวเป็นทางตรง ของความดับทุกเป็นการปฏิบัติที่ใช้การฝึกจลสตินำาพาไปสุดท้ายก็จะเกิดปัญญาการจลสติเนี่ยมันง่ายๆที่ง่ายเพราะว่าอะไรเพราะสติเนี่ยเรามีอยู่แล้วกับทุกๆคนแต่ว่าอย่าเป็นสติที่ยังไม่ได้พัฒนายังเป็นแค่สัตญาณ ของมนุษย์สัตว์ทั่วไปก็ต้องมีตรงนี้เราเพียงแต่พัฒนาสติที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันจเจริญรุ่งเรืองขึ้นใช้วิธีที่ง่ายๆไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรไม่ต้องขึ้นครูไม่ต้องขึ้นขันด้วยซ้ำไปการเจริญสติไม่ต้องใช้ความคิดจะหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ จะมีคำบริกรรมก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่จะถน,นัดแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนไว้ก่อนเนี่ยก็ควรจะอาศัยการที่ทําความเข้าใจซะก่อนจากตําราหรือจากการได้ยินได้ฟังทำความเข้าใจเรื่องการฝึกจสติให้มันชัดๆให้เข้าใจซะก่อนแล้วก็ลงมือปฏิบัติ อย่าปฏิบัติโดยที่ไม่ได้เข้าใจมันจะหลงทิศหลงทางเรื่อจะงมงายไปได้เมื่อทําความเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วก็ลงมือปฏิบัติโดยการมามีความสุขตัวลงไปที่กายที่ใจของเราเนี่ยซึ่งกายใจเนี่ยมันมีอยู่แล้วในคนทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหนที่นี่เดี๋ยวนี้ตรงนี้ก็ปฏิบัติได้เพราะกายเราอยู่ตรงนี้ใจเราก็อยู่ตรงนี้ เพียงแค่เรามาทำความรู้สึกตัวลงไปที่กายของเรากายเนี่ยมันชัดเจนมันหยาบมันมองเห็นได้ง่ายรู้ได้ง่ายเนี่ยเป็นส่วนรูปธรรมเนี่ยเมื่อเราเห็นกายแล้วเนี่ยเรื่องจิตใจมันไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็มาให้เราเห็นเองไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะกายกับใจเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันอย่างน้อย ผู้ที่รู้ในกายเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือจิตใจนั่นเองนี่เราจะเห็นเองเพราะฉะนั้นให้เรามาเจตนารู้ลงไปที่กายเคลื่อนไหวพลิกมืองายก็ให้รู้สึกตัวพลิกมือคว่ำก็ให้รู้สึกตัวเวลามันเกิดอาการอะไรขึ้นมาของกายทุกเวทนาเราก็รู้สึกตัวไปด้วย แม้แต่มันเกิดความคิดนึกเป็นเรื่องของจิตก็รู้ว่ามันคิดแล้วก็ทิ้งความคิดนั้นซะกลับมาเจตนารู้สึกตัวลงไปที่กายกําลังเคลื่อนไหวเพราะตอนนี้เราไม่ต้องการจะคิดอะไรเราต้องการฝึกเจริญสติให้สติมันเข้มแข็งให้มันรู้สึกตัวทิ้งความคิดไปก่อนถึงเวลาคิดค่อยคิดคิดด้วยสติจะเป็นความคิดที่เป็นระเบียบ เพราะนั้นตอนนี้เรามาฝึก,กจิตฝึกใจให้มีสติควบคุมอยู่เสมอๆอ,อยู่ที่กายเคลื่อนไหวการฝึกเนี่ยขอให้เราขยันซะหน่อยต้องมีความเพียนนอกจากจะมีความเข้าใจแล้วเนี่ยการลงมือปฏิบัติต้องมีความเพียรเพียนที่จะรู้สึกตัวอยู่เสมอๆขยันที่จะรู้สึกตัวเวลากายเคลื่อนไหวก็รู้เวลามันคิดก็รู้ เวลามันเกิดความง่วงความเบื่อหน่ายอารมณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในใจิตใจเราเราก็รู้เท่าทันเลยทําอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยนอกเรียบทที่เราอยู่ในรูปแบบจะขับรถจะทานข้าวจะดื่มน้าจะเหยียดจะก้มจะเงยจ,จะพูดแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยก็มีสติรู้อยู่เสมอเสมเก็บสะสมสติ เก็บสะสมคะแนนตรงนี้ให้ได้มากๆเก็บสะสมนนให้ได้มากๆามันอย่างก,กับเราอะไรเราเคยดูบาสเกตบอลไหมบาสเกตบอลเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงเลียงไปแล้วก็ชุดเข้าห่วง <c oughs> เขาก็ได้คะแนนแล้วพอสุดท้ายหลังจากเลิกจบการแข่งขันแล้วเขาก็มารวมคะแนนการเจริญสติก็เช่นเดียวกันค่อยๆรู้ค่อยๆเก็บสะสมตัวรู้ ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปค้นหาอะไรแค่ค่อยรู้เท่านั้นเองทุกครั้งที่พลิกมือและรู้สึกตัวเนี่ยเราเก็บสะสมไปแล้วหนึ่งคะแนนเวลามันปวดมันเมื่อยเรารู้สึกในความปวดความเมื่อยเราเก็บสะสมไปแล้วอีกหนึ่งคะแนนเวลาเปลี่ยนยาบทเรารู้สึกตัวเก็บไปแล้วตัวรู้เวลามันเกิดความสงสัยเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจ เรารู้สึกตัวลงไปในความไม่พอใจนั้นอาการเหล่านั้นเราเก็บคะแนนแล้วเก็บคะแนนเรื่อยๆเก็บความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆสติมันก็จะเจริญขึ้นมันจะมากรู้เนะเป็นมหารู้มหาสติเป็นมหาปัญญาสิ่งเหล่านี้แหละเมื่อมันมีมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะภาวะหนึ่งในจิตใจเราคือภาวะที่ดู เมื่อมีการดูมันก็ย่อมมีการเห็นก็ขึ้นในใจเราคือเห็นอะไรเห็นกายเห็นใจของเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตใจเนี่ยเป็นนามเห็นรูปเห็นนามเนี่ยปัญญามันเริ่มเกิดขึ้นแล้วยิ่งดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆปัญญามันยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยขอให้ทำให้ต่อเนื่องจะมีประโยชน์มาก ถ้าเราไม่รู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยความหลงก็จะเกิดขึ้นเมื่อความหลงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยชีวิตก็จะมีปัญหาแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นการมีตัวรู้มีตัวสติเสมอเสมอเนี่ยมันอย่างกับมีกัลยาณมิตรมีครูบาอาจารย์คอยตักเตืนอนอยู่เสมอเสมอเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตเป็นที่พึ่งมีสติเกิดที่ไหนธรรมะเกิดที่นั่น มีสติเกิดที่บ้านธรรมะก็เกิดขึ้นที่บ้านมีสติเกิดขึ้นที่ขณะกาลังขับรถธรรมะกเกิดขึ้นที่นั้นถ้าเราอยู่ที่วัดถ้าขาดสติธรรมะก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสติเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลทําให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ทําให้เราพบกับชีวิตใหม่สมดังพุทธภาษีกล่าวไว้ว่าคนมีสติย่อมดีขึ้นทุกวัน จะดีอย่างไรขนาดไหนนั่นขอให้เราฝึกฝนอยู่เสมอเสมอ